สวัสดีครับที่ผมช่างเบิร์ดนะครับ อยู่กับน้องชื่ออะไร
เกมโมครับ
เจโมเจโมมาพากพ่อตั้งชื่อรถว่าอะไรนะ
ตอกแตกครับ
ต๊อกแต๊กพาไปดูต๊อกแต๊กกัน
ครับ
วิจารณ์ต๊อกแต๊กหน่อยเร็วเป็นไงบ้างทำไมพ่อตั้งชื่อต๊อกแต๊กไม่รู้
มันน่าจะ กระทัดรัดแล้วก็ปุกปิกดีครับ
อ๋อปุ๊กปิ๊กดีนะ มาดูพ่อที่เกี่ยวข้าวผิด ติดแล้ว ร้อยต๊อกแต๊กติดแล้ว จะขับเองไหมลองขับเองไหม
อย่าพึ่งเลยครับ
วิจารณ์หน่อยวิจารณ์หน่อยเป็น present ให้พี่หน่อยดิ
ครับ
อธิบายนี่คือรถอะไรครับผม
รถตอกแตกครับ
รถต๊อกแต๊ก มาทำหน้าที่อะไรครับ
เกี่ยวข้าวครับ
เกี่ยวข้าวนะ
ครับ
พ่อคิดนานไหมว่าจะซื้อรถต๊อกแต๊กเนี่ย
พ่อ พ่อขอแม่ตั้งแต่3 ปีที่แล้วครับแต่แม่ไม่ยอมซื้อ
พ่อขอแม่3 ปีเลยเหรอ
ใช่ครับ
3 ปีโคตรนานเลยนะ
ครับ
นี่น้องข้างคนไหนครับที่จังหวัดอะไรแนะนำตัวหน่อยเลย
จังหวัดเลยครับ
จังหวัดเลยเนาะ
ครับ
ที่อำเภออะไร
อำเภอวังสะพุงครับ
วังสะพุง พ่อมีรถต๊อกแต๊กคาดการณ์ว่ารถคันนี้จะตกทอดไปถึงเราไหม
น่าจะครับ
น่าจะตกทอดไปถึงเรา ไปดูพ่อกำลังเมามันปิดตั้งแต่เช้าไม่เห็นเกี่ยวข้าว ต้องรีบแล้วแหละ
ครับ เริ่มเป็นแล้วนะครับ
เริ่มจะเสร็จแล้ว เกี่ยวข้าวตั้งแต่8 โมงเนี่ยเช้า
8 โมงเลยเหรอครับ
เขาเริ่มเขาไม่ได้ดูภาพแต่รถมันเอาอยู่เว้ยได้เว้ย
โห เฮ้ยเก่งจังเลยอ่ะ
มาจากเรียบเลยเคยเจอรถเกี่ยวข้าวเกี่ยวเสร็จแล้วเตะบอลได้ไหมเนี่ย
โห
เรียบเลยไหม
ครับ
<laughs> ปกติมันไม่เป็นอย่างนี้ใช่ไหมล่ะ
ครับ
อันนี้เรียบเป็นสนามฟุตบอลเลย
โหฝนเยอะมากเลย